วันนี้คนที่ไม่กินผักแบบกี้รอคอยมาถึงแล้วค่ะทุกคนคือดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าร้านโจนสลัดเนี่ยเขาออกสินค้าตัวใหม่ค่ะ เป็นผงสลัดที่ชงดื่มได้ ตัวนี้คือมีสารอาหารครบในหนึ่งซองนะคะแล้วด้วยความที่เราเป็น เอฟ ซี ลุงโจนส์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยรีบจัดมาลองเลยค่ะ เดี๋ยวกี้มาลองชงให้ดูนะคะ อันนี้จะไม่เหมือนผงผักที่เคยลองลองมาเลยค่ะ เพราะว่าความเก๋ของเขานะคะ คือผงสลัดมันจะระเบิดแล้วก็เป็นฟองฟูในน้ำค่ะ แค่คนนิดเดียวนะคะ ก็ดื่มได้เลย ที่สำคัญก็คือรสชาติมันอร่อยมากค่ะทุกคนคือมันจะซ่าๆนะคะเหมือนดื่มสไปรท์กลิ่นเลมอน อันนี้จะไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ แถมยังให้พลังงานแค่ สามสิบ แคลอรี่แล้วก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ผงสลัดซองนี้นะคะเขาทำมาจากผักผลไม้แท้กว่า สามสิบห้า ชนิดเลยค่ะ มีทั้งใยอาหารถึง สี่ กรัมนะคะ วิตามิน เกลือแร่ก็ครบค่ะ ยิ่งพอกี้พลิกมาดูที่ Nutrition Fact หลังกล่องนะคะ คือ love มาก เพราะว่าให้วิตามินต่างๆนะคะ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่แนะนำต่อวันเกือบทุกตัวเลย นอกจากนี้นะคะยังมีโปรไบโอติกถึง ห้าหมื่น ล้านตัวค่ะ มีส่วนช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ผิวพรรณแล้วก็การขับถ่ายได้ดีมากๆค่ะ บอกเลยว่าผงสลัดอันนี้นะคะ ซองเดียวได้ประโยชน์ครบจริงเหมือนได้ดื่มสลัดทั้งชาม กี้ชอบเอามาดื่มหลังออกกำลังกายนะคะ เพราะว่านอกจากได้วิตามินแบบเต็มๆเนี่ยคืออร่อยซ่าแล้วก็ดื่มแล้วสดชื่นมากค่ะ ใครอยากลองนะคะ สามารถกดตะกร้าที่หน้าคลิปได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ตกซองละ ห้าถึงหกสิบ บาทเอง คิดแล้วราคาพอๆกับสลัดผักนะคะ หรือว่าน้ำผักผลไม้ปั่นหนึ่งแก้วเลยค่ะ แต่สะดวกกว่ามากๆ ไปลองกันเยอะๆนะคะ